นี้นะครับลูกหลาน มาที่นี่เพื่อจะมา จัด ฉลองคริสต์มาสให้กับพี่น้องชาวบ้าน บ้าน บ้านดอนหวานดอนผักหวาน โน่นผักหวาน โอ้ยบัดโน่นผักหวาน นะครับขอบคุณพระเจ้าสำหรับร้านเฮงดี นะครับที่อนุญาตให้เราใช้สถานที่ที่นี่เพื่อ แบ่งปันความรักของพระเยซูคริสต์ให้กับพี่น้องทุกท่านนะครับ ผมนะครับชื่อสาครมงคลนะครับ นะ ชื่อไว้ดีๆเด้อผมจะมีคำถาม ในตอนต้นนะครับพิธีกรได้แนะนำนะครับมี หลายๆท่านมาจากต่างประเทศด้วย นะครับมาจากประเทศอีหยังเกาะ
เกาหลี
เกาหลีใต้ครับผมอยากจะบอกว่าผมนี่อีสานแท้ๆเด้อพี่น้องครับ <laughs> นะเพราะฉะนั้นอาจจะมีบาง ผมอาจจะใช้ภาษาอีสานบ้าง ภาษากลางเนปนนิดหน่อย นะพี่น้องพอสิเข้าใจได้อยู่หรอกเนาะ โอ้ยขากพูดแล้วว่าเอาแนวนี้ละบักลาแล้วว่า นะผมเองนะครับสาครมงคลของญาติเป็นลูกเป็นหลานของพี่น้องอีกเทื่อนึงนะครับ ตอนนี้ก็เป็นผู้รับใช้พระเจ้านะครับรับใช้พระเจ้าอยู่คริสตจักรบ้านดอนชี อำเภอลืออำนาจจังหวัดอำนาจเจริญเฮ้านะครับบ้านเกิดอยู่บ้านสองค้อนครับคิดว่าทั้งนี้แหละซี่ถืออยู่ดอก บ้านน้ำหอยาสองค้อนนะครับทั้งนี้เลือจะอยู่ทั้งพุ่น นะเมื่อนี้มากับลูกกับภรรยานะครับแล้วก็ที่มนุชนจากคริสตจักรดอนชีนะครับ ที่เล่นดนตรีนะครับ อ่า ผมมีภรรยาผู้หนึ่งผู้ภรรยากับผู้งามงามครับ นะผู้เพิ่นเบาก่อนหน้าผมสักครู่นี่แหละนะครับคือผู้นั้นนะครับเป็นภรรยาส่วนลูกสาวมีสองคนนะครับ กับผู้งามคือกันครับนะเรียนดนตรีอยู่นี่ละนะครับเอาละพี่น้องครับวันนี้ นะ ร้านเฮงดีที่นี่นะครับไม่เพียงแค่อยากจะให้เชิญชวนพี่น้องมา กินลูกชิ้น กินอาหารเท่านั้นนะครับร้านเฮงดีบวกกับคริสตจักรท่อแสงก็ได้เตรียมของขวัญของรางวัลนะครับเพื่อจะมามอบให้กับพี่น้องในเทศกาลวัน คริสต์มาสนะพี่น้องครับ วันคริสต์มาสพี่น้องคงบอกว่าคือวันหยัง
วันเกิดพระเยซู
วันเกิดพระเยซูขอบคุณครับ ตบมือสวดๆให้พี่น้องนะครับ คำคำตอบนี่คือตรงใจแท้ พี่น้องเคยฉลองวันเกิดบ่ เคย เออขันฉลองวันเกิดสิมีมีหยังเนี่ยครับ มีเค้ก เออส่วนพี่ส่วนน้องมากินข้าวปุ้นเป็นบ่ เออกินตำบักหุ่งแน่กับมี่นะครับอนุชนเด็กๆเคยฉลองวันเกิดไหมครับ เคยชวนใครมากินเค้กวันเกิดครับ ชวนเพื่อนๆกินหยังแน่วันเกิด กินเค้กกินขนมกินน้ำอัดลม กินแล้วผู้ให้ล้างถ้วยครับ เออลุบระบาดนี่โอ้ยเอาไม่เด้อบาทบ่เอาเด้อบาทเนี่ยนะกินแล้วพากันลากกันเองเด้อ เอาละ พี่น้องครับ วันคริสต์มาสคือวันคล้ายวันเกิดของพระเยซู พระเยซูเกิดเมื่อหึง คริสต์มาสสากลโลกนะครับใช้วันที่ยี่สิบห้าธันวาคมของทุกปีเป็นวันเฉลิมฉลองวันคริสต์มาสแต่วันเกิดที่แท้จริงเราไม่ทราบครับทราบแต่ว่ามันเป็นช่วงฤดูหนาวช่วงหน้าหนาวก็เลยเลือกเอามื้อนั่นเป็นสากลนะครับเมื่อ สองพัน กว่าปีที่แล้วพระเยซูคริสต์ลงมาบังเกิดบนโลกมนุษย์ บาทที่นี่ ถามพี่น้องว่าพระเยซูเกิดตั้งแต่ สองพัน กว่าปีที่แล้ว ซุมื้อนี้พี่ยังคือยังฉลองวันเกิดให้พระเยซูอยู่น่าคิดบ่พี่น้องครับ เออ พี่น้องเคยไปงานระลึกถึงบ่ ระลึกถึงงานกองบุญเนาะอ่าพี่พี่น้องบ้านเฮาสิเอิ้นว่างานกองบุญนะหรือ งานระลึกถึงคุณยาย กอ นั่นหมายความว่าไงครับยายกออยู่กับเฮาบ่ จากไปแล้วนะครับเขาใส่คำว่าวันระลึกถึงแม่นบ่ อ่าเหตุกองบุญหาแต่ว่าสำหรับ วันงานวันเกิดของพระเยซูนะครับหรือวันคริสต์มาสเนี่ยนะครับเป็นการเฉลิมฉลองวันคล้ายวันประสูติของพระเยซูนั่นหมายความว่าพระเยซูยังอยู่เด้อนะครับพระเยซูยังอยู่เอาละ ในช่วงเทศกาลคริสต์มาสหลายๆคริสตจักรนะครับหลายที่หลายแห่งพี่น้องคริสเตียนเนี่ย มักจะใช้เทศกาลนี้เป็นเทศกาลแห่งการประกาศข่าวดี นะเพราะฉะนั้นพี่น้องครับงานคริสต์มาสนี่เป็นงานประกาศข่าวดีเนี่ย นะงานประกาศข่าวดีเอ้า ข่าวดีสำหรับนักเรียนคืออะไรครับ สมมติ ข่าวดีสำหรับเฮาคืออย่างแน่ ว่าจังไหน สอบในที่หนึ่งโอ้เป็นข่าวดี มีอย่างอีกครับ ฮะ
ได้ทุนการศึกษาไปแต่ละลูก
ได้รับทุนการศึกษา เออ อ่าเด็กๆบางคนนะครับข่าวดีสำหรับเขาคือคุณครูประกาศว่ามื้ออื่นบ่ต้องมาโรงเรียนเด้อ <laughs> แม่นบ่ข่าวดีใช่ไหมครับอ่าข่าวดีวันหยุด แม่ยายครับคุณยายครับ ข่าวดีสำหรับคุณยายคือหยัง มีหยังเนี่ยที่เป็นข่าวดีสำหรับเฮา โอ้เงินเดือนคุณเราสามพันส่วนได้พี่น้องครับ <laughs> โอ้ เป็นข่าวดี <laughs> สมมติสมมติ เออพี่แต่ <laughs> มันอยากสิได้อยู่บ่จัก ยายสิได้ทางอื่นบ่จัก เออ เออ ยายอาจจะได้หลายกว่า สามพัน บ่จักลองโทรศัพท์หาลูกเบิ้งบ่เสือ <laughs> ส่งมาให้กูแน่สูจักเล็กจักน้อยว่าสั่น เออ เอาละ พี่น้องครับ ถามว่าข่าวดีข่าวดีคืออะไรนะครับ ข่าวดีในวันคริสต์มาสคือพระเยซูคริสต์ลงมาบังเกิดบนโลกมนุษย์ เพื่อจะช่วยมนุษย์ให้หลุดพ้นจากความผิดบาป และข้อที่ลูกหลานแสดงให้ฟังให้เบิ่งเมื่อสักครู่นี่พี่น้องเข้าใจบ่ อันมีฮอดลูกหลานเฮาสุดสีดำๆใส่หน้ากากดำๆเป็นตาย้านเป็นตาย้านนะครับบัดถอดหน้ากากมาเป็นตาหักอยู่เด้อ นะมีบางสุดใส่สุดขาวเป็นตาหักอยู่นะครับมีความหมายจังไหนครับ นะในโลกปัจจุบันเนี่ย ล้วนแล้วแต่มี ค่านิยมสังคมโลกที่ผิดๆไปนะครับคันลูกหลานกัน สิ่งเสพติดการพนัน นะครับขันผู้รักผู้ใหญ่เฮาเป็นยังไงครับ โบกไพ่ไฮโล เออแต่ว่าบ้านอื่นไปดอกเนาะเนาะเนาะยายเนาะเออบ้านอื่นออกถึงบ้านอื่นนะครับเออบ้านนี้บ่มีดอก นะ เอาละ มีอบายมุขหลายๆอย่างเกิดขึ้นในโลกนี้ การลักการปล้นการจี้การฆ่าคุณธรรมจริยธรรมในสังคม ต่ำลง นะครับเอาละนี่เป็นเหตุให้ พระเยซูได้ลงมาบังเกิดบนโลกมนุษย์นะครับเพื่อจะซอยคนเหล่านี้ให้หลุดพ้น นะ ลูกหลานเด็กๆนักเรียนครับ เคยโกหกไหมครับ เคย นี่แหละ เออเขาบอกว่าเคยอยู่นี่แหละคือความที่เขาบอกโกหกครับแต่กันบอกว่าบ่เคยจักเทื่อนี่อันนี้ตัวครับแม่นบ่เออนะเอาละเนี่ย โกหกเล็กๆน้อยๆนะครับเคยรับเงินบาทหนึ่งบ่ เออเออเอาละไว้ในความเข้าใจก็ได้นะครับ แต่เด็กน้อยเคยรักเด้ แต่ว่าสิบ่ถามไม่สิบ่ถามยายดอกเนาะ บ่ถามดอกเนาะครับเออเพราะมันมันหลายหวดมันบ่ <laughs> เอามีสุคนคุณพ่อคุณแม่นะครับเอาละพี่น้องครับ มนุษย์เราทุกคนพระเจ้าสร้าง ตามพระฉายาของพระเจ้า และก็พระเจ้ารักมนุษย์ทุกคนมนุษย์ล้มลงในความผิดบาปนะครับ ด้วยหลายๆอย่างเป็นเหตุให้ผู้ที่สร้างมาหักเฮานะครับจึงได้มีข่าวดีมาถึงโลกก็คือวันเกิดของพระเยซูพระเยซูเข้ามาในโลกมนุษย์เพื่อหยังครับ เพื่อสิ ไถ่ความผิดบาปของเฮาทุกคนนะครับ พี่น้องครับ พระเยซูพระเยซูพระเยซูเนี่ยพี่น้องเคยได้ยินหลายเทื่อแล้วนะครับแต่ว่าถามว่าเป็นหยังคือต้องการพระเยซู เหตุผลพี่น้องครับเพราะว่า เฮาบ่สามารถจะซอยเจ้าของได้ ให้หลุดพ้นได้แต่ว่าพระเยซูเป็นผู้หนึ่งที่เข้ามาซอยเฮาได้ นะครับไผก็แล้วแต่ นะครับ ที่ อยากจะให้พระเยซูนะครับ เขามา ช่วยเฮาให้พ้นจากความผิดบาปนะครับ พระเยซูยินดีที่จะช่วย คุณยายเป็นหนี้ธกสบ่ ห่วย หลายหรือหน่อยยายครับ เออ จักหน่อยบ่หลายบ่ฮู้แต่ว่าฮู้แต่ว่าเขาให้เท่าใดเอาเบิดแม่นบ่คุณยายครับ เฮ็ดจังได๋คือสิใช้หนี้เบิดบัดทีเนี่ย <laughs> เอาละ คันสมมุติว่า สมมุติว่า วันหนึ่งมีชายคนหนึ่งหน้าตาหล่อเหลาเอาการมาหาคุณยายคุณยาย เมื่อนี่ใจดีสิใช้หนี้แทนคุณยาย ปัดโธ่สมมุติเด้อสมมุติซื่อๆเด้อ <laughs> บักนี่คักๆยายสิว่าสิล่ะ <laughs> สมมุติเด้อ นะครับยายดีใจบ่ครับ ย่านเพิ่นมาตั๋วเออยายมีเหตุผลเด้ย่านเพิ่นมาตั๋ว โอ้ เออเพราะย่านเพิ่นมาตั๋วมาต้มแม่นบ่ซุมื้อนี้พ่อแม่เป็นแนวนั้นแม่นบ่ครับบ้านเมืองเฮาเป็นแนวนั้น เอาล่ะถ้าสมมุติว่าเขาบ่ตั๋วล่ะเขามาอีหลีบอกว่ายาย อันคันยายมีหนี้เท่าใดนี่ผมยินดีที่จะใช้หนี้ให้ยายยายอนุญาตบ่ เออ ยายบ่เชื่อ ขอบคุณพระเจ้าที่ยายบ่เชื่อเออขอบขอบคุณครับคันยายบ่เชื่อผมสิไปเฮือนใหม่ดอกว่าซั่นนะครับ ยายก็ไปเฮือนใหม่เอ้ยเอ่อ ผู้ชายคนนั้นก็ไปเฮือนใหม่ครับหามายาย ยายมีหนี้เท่าใด โอ้ยนับบ่ถ้วนละหลายอยู่นะครับ อันคันสมมุติว่าผมสิขออนุญาตใช้หนี้แทนคุณยายนี่ได้บ่ยายอนุญาตบ่ธกสพุ่นละ อ่าถ้าสมมุติว่ายายยายเพิ่นบอกว่าได้อยู่เจ้าอยากใช้หนี้เจ้าก็ไปใช้หนี้โลด สมมุติว่า บ้านนี่ผู้ชายคนนั้นก็ไปใช้หนี้ให้อีหลี ถามว่ายายผู้นี้เบิดหนี้บ่ครับ เบิด พี่น้องเช่นเดียวกัน เรื่องเล่าของพระเยซูเป็นข่าวดีนะครับข่าวดีที่พระเยซูให้กับมวลมนุษย์ทุกคนนะครับไผก็แล้วแต่ยินดีให้พระเยซูใช้หนี้ให้แม้นเจ้าสิเป็นหนี้หน่อยเป็นหนี้หลาย อ่าลักเล็กขโมยน้อยผิดศีลโน่นนั่นนี่ติดการพนันติดค่านิยมสังคมโลก รู้สึกว่าเจ้าของเป็นคนผิดคนบาปนะครับซ่อยเหลือเจ้าของบ่ได้แล้วแหละนะครับใส่หนี้จะได้ก็ใส่บ่เบิดดอกมันหลายพะโลนี่ธกสเนี่ยนะครับ พระเยซูยินดีที่จะเข้ามา ซอยเรื่องความผิดบาปเฮาได้ ไผก็แล้วแต่นะครับที่ยินดีให้พระเยซูซอยพระเยซูก็ยินดีที่จะปลดออกให้ นะครับแต่ว่าหากไผไผก็แล้วแต่บอกว่าบ่เอาดอกบ่เป็นหยังนะครับแล้วญาติสิซอยเองดอกนะครับพระเยซูก็ก็บ่ได้ซอยเหลือคนนั้นนะครับเอาละ เพราะฉะนั้นพี่น้องครับ อ่าเฮาจะรับข่าวดีของพระเยซูนี่ได้จังไดหมายว่ารับการช่วยเหลือจากพระเยซูนี่ได้จังไดก็บ่ยากครับเพียงแค่ว่าเฮายอมรับว่าเจ้าของเฮาบ่มีกำลังที่จะช่วยเจ้าของได้ ขอให้พระเยซูเข้ามาช่วยแน่นะครับโดยการอธิษฐานโดยเชื่อพระเยซูด้วยหัวใจอีหลีแล้วก็ ไปโบสถ์นมัสการพระเจ้าเหมือนกับคุณพี่เจ้าของร้านนะครับก็ไปโบสถ์นมัสการพระเจ้ามีสำแดงความรักกับผู้อื่นประมาณเนี่ยนะครับพระเจ้าก็ยินดีที่จะช่วยเหลือเฮาได้ นะครับ แล้วก็อธิษฐานต้อนรับพระเยซูเป็นการส่วนตัวแล้วพระเจ้าจะเข้ามาช่วยเหลือพี่น้องบาปน้อยบาปหลาย พระเยซูพร้อมที่จะโปรดให้ โปรดให้โปรดให้ นะบ่ยาก เพราะฉะนั้นพี่น้องครับ เพียงแค่ว่าเฮาขอให้พระเยซูซอยพระเยซูก็ยินดีที่จะซอยเฮาทุกคน นะด้วยคำอธิษฐาน มาที่นี่ วันคริสต์มาสนะครับ เป็นวันเกิดของพระเยซูคริสต์มาสนี่คือ ข่าวดีที่มาจาก สวรรค์ นะครับคริสต์มาสเป็นข่าวดีมาจากสวรรค์และก็เป็นความฮักของพระเจ้า ผ่านทางพระเยซูคริสต์ พี่น้องจื่อง่ายๆเด้อ เป็นข่าวดีจากสวรรค์ นะครับและก็เป็นความฮักของพระเจ้า ผ่านทาง พระเยซูที่เป็นของขวัญ นะพี่น้องครับ ด้าน อันนี้ข้างอย่างอันนี้ด้านซ้ายมือของผมนะครับพี่น้องเห็นตัวนั่นบ่ เพิ่นสิบ่เมื่อเด้ เพิ่นสิบ่เก็บเมื่อเด้ครับ เพิ่นสิแจกพี่น้องเบิดซุคนเด้ นะอันนี้เป็นของขวัญครับ แต่ว่าของขวัญที่มีค่ามากกว่านี้ก็คือพระเยซูคริสต์ที่เพิ่นอยากจะให้พี่น้องได้รับ นะอันนี้เป็นส่วนหนึ่งเท่านั้น นะ อันนี้อันนี้ดีบ่พี่น้องครับอยากได้บ่ อยากได้ผมก็อยากได้คือกันเด้แต่ว่าผมบ่ได้ลงทะเบียนเด้พี่น้อง <laughs> นะคันพี่น้องได้สองซีนปันผมจะอ่านได้เด้อเออนะแต่ว่าพี่น้องครับที่สำคัญมากกว่านั้นบ่แม่นบ่แม่นของขวัญชิ้นนี้แต่ว่าของขวัญคือของขวัญพระเยซูคริสต์ ที่ ผู้จัดทีมอาจารย์ ลูกหลานนะครับอยากให้พี่น้องรับก็คือความหักที่มาจากพระเยซูคริสต์ที่มาจากพระเจ้าผ่านทางพระเยซูคริสต์เป็นของขวัญวันคริสต์มาสนี้ พี่น้องครับท่านใดอยากจะได้รับของขวัญนี้เพียงแค่อธิษฐานโดยใจนะครับบอกกับพระเจ้า ว่าเฮานี่แหละ เป็นคนบาปแหละนะครับซอยเหลือเจ้าของบ่ได้ขอให้พระเยซูซอยแน่ อธิษฐานจากใจจริงอีหลีพระเยซูก็ยินดีที่จะเข้ามาซอย และเมื่อเฮาอธิษฐานต้อนรับพระเยซูคริสต์แล้วพระเยซูเข้ามาซอยแล้วเฮาสิได้หยังพี่น้องครับเฮาจะได้สิทธิ์ของการเป็นลูกของพระเยซู คุณยาย ยายมีลูกจักคนครับ คุณยายคุณยายผู้ที่ใส่แว่นคุณยายซื้อหยังครับ ยายคำมุก ยายมีลูกจักคน สามคน ยายมีหน้าหลายบ่ คันสมมติว่าหน้าบ่หลายนั่นผมบอกว่ายายปั่นหน้าให้ผมจักทงได้บ่ ได้หรือบ่ได้ยาย ได้หรือบ่ได้ครับ บ่ได้แล้วเจ้าเจ้าเป็นไผไปเนาะ โอ้สิแบ่งให้ลูกคนแล้วสามคน แม่นบ่ แบ่งให้ลูกบ่แล้ว เออ นี่แหละคือสิทธิของการเป็นลูกของพระเยซูพี่น้องครับเป็นลูกของพระเจ้า นะ สิทธิของการเป็นลูกของพระเจ้าก็คือได้รับสิทธิในการที่จะได้รับมรดกจากสวรรค์ที่พระเจ้าเตรียมไว้คันผู้บ่ได้เป็นลูกคือจังผมไปขอคุณยายเนี่ย จ้างก็บ่ให้มันบ่จะเป็นไผบ่ได้ใส่จ้างก็บ่ให้แท้ๆล่ะ แต่ว่าคันเป็นลูกนี่แพงบ่คุณยายครับ บ่แพงยินดีให้มันบ่ครับเออยินดีให้เบิดนั่นแหละบ่ได้บ่ได้จงไว้ดอกให้เบิดนั่นล่ะ เออ พระเจ้าเช่นเดียวกันพี่น้องครับคันเฮาได้รับสิทธิ์ในการเป็นลูกของพระเจ้าแล้วพระเจ้าบ่แพงหยังทั้งสิ้น
เขาลำบากเป็นอิหยัง
เอาละเมื่อนี้
ไปได้ซ้ำคนเข้าไปผู้ทางนอก
นะครับ สิพาพี่น้องอธิษฐาน
นอกไป
จากหัวใจนะครับพี่น้องจะอธิษฐานออกเสียงอธิษฐาน ข้างในใจก็ได้นะครับเพื่อจะต้อนรับเอาพระเยซูคริสต์เป็นพระผู้ช่วยให้รอดและพระเจ้าจะนำการอวยพรให้เกิดขึ้นกับครอบครัวของเฮาเกิดขึ้นกับตัวเฮาเองเนาะผมจะขออธิษฐานนะครับ พี่น้องจะอธิษฐานตามผมก็ได้นะครับเป็นการอธิษฐานต้อนรับพระเยซูนะครับให้พระเยซูเขามาเป็นพระผู้ช่วยรองเฮายกความผิดบาปต่างๆได้ นะครับพี่น้องจะอธิษฐานออกเสียงก็ได้ อธิษฐานในใจก็ได้ สงบสักครู่นึงนะครับผมจะนำพี่น้องอธิษฐานเด็กๆอธิษฐานได้นะครับ ขอบคุณพระเจ้า วันนี้ เราได้รู้ว่า พระเจ้าทรงรักเรา และพระเจ้าให้ของขวัญที่ดี กับเราคือพระเยซูคริสต์ ที่ยอมสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขน เพื่อไถ่ความผิดบาปของเรา ลูกเองขอยอมรับว่า ลูกเป็นคนบาป ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ ขอให้พระเยซูคริสต์ เข้ามาเป็นพระผู้ช่วยให้รอดของลูก อธิษฐาน ในนาม พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พี่น้องครับ